สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่องพี่น้องสองซ่านะคะ
พี่น้องสองซ่า
ที่วันนี้การมาเปิดคลิปคนเดียวนะคะ ก็เพราะว่าการจะมาแกล้งกิจอีกแล้วค่ะทุกคน ก็คือห่างหายไปนานนะคะ แล้วการเนี่ยได้ไปเจอวิดีโอมาในเฟซนะคะ การก็เลยว่าจะมาลองใช้กับกิจค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้กิจหลับอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกิจกันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้กิจกำลังหลับเพลินเลยนะคะ ดูหัวกิจเหมือนนารูโตะมาก เดี๋ยวเราไปแกล้งกิจกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ไปเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนก็คืออุปกรณ์ที่เราจะทำก็คือเป็นอันนี้นะคะก็คือช็อกโกแลตแล้วก็ไข่ไก่ อันนี้เราก็ล้างเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจะมาทำเป็นช็อกบอลรูปร่างกลมๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเม็ดๆสายรุ้งเพื่อความสวยงามนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็เอาไข่ไก่นะคะวางไว้บนกับฝา แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มมาละลายช็อกโกแลตนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้การก็ได้ช็อกโกแลตละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่น่ากินมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ เราจะเริ่มเอาช็อกโกแลตนี่นะคะโรยลงมาบนไข่เลยนะคะทุกคน นี่ นี่เป็นไงคะทุกคน เหมือนคล้ายๆช็อกบอลแล้ว เราต้องทำให้เยอะๆกว่านี้นะคะ นี่เราหมุนอีกด้านหนึ่งก่อน ด้านนี้ยังไม่ได้ เอาด้านนี้ให้ได้ก่อน สวยอยู่ ได้อยู่ อันนี้การไปดูคลิปในเฟซมานะคะ ถ้าสมมติว่าเรากัดเข้าไปใช่ไหมคะทุกคน ไข่ก็จะแตก <laughs> เราจะมาดูว่ากิจเนี่ยจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ เราต้องอย่าให้กิจเห็นเปลือกไข่นะคะทุกคน นี่หน้าตาน่ากินอ่ะดีอยู่ ต่อไปนะคะ เราจะมาเลือกเอา นี่ เขาเรียกว่าเป็นเม็ดเม็ดสายรุ้ง เราเอาอันไหนดี เอาอันนี้ละกัน สีสวย โอ้ย เอาสัก2อันละกันนะคะทุกคน อันนี้แชร์นี้ก่อนนะคะ โอเค อุ้ย กินอ่ะ เห็นไหมคะทุกคน น่ากินมากเลย เดี๋ยวเราเพิ่ม เอาสีนี้ เอาสีเหลือง เอาสีนี้เพิ่ม เอาอันนี้เพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะ แกะก่อน อุ๊ยอันนี้สวยมาก โอ้โหคือแบบน่ากินมาก นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราได้ช็อกบอลจากไข่ไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำช็อกบอลอันนี้นะคะ ไปแช่ตู้เย็นแล้วก็รอให้แข็งนะคะทุกคน แล้วมันก็จะดูน่ากินมากๆเลยนะคะ การไม่รู้ว่าครั้งนี้การจะแกล้งกิจหนักหรือเปล่านะคะทุกคน แต่ว่าถ้าทุกคนอยากให้การแกล้งกิจแบบไหนก็คอมเมนต์บอกการหรือว่าแกล้งแรงไม่แรงก็บอกการได้นะคะ ทุกคน การจะ พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นกันก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาดูตอนกิจตื่นกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นำไปแช่ตู้เย็นเลยนะคะทุกคน นี่ หน้าตาน่ากินมากทุกคน มันเหมือนช็อกบอลจริงๆเลยนะคะ เราจะนำไปแช่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยวเราจะยังไม่ให้กิจเปิดตู้เย็นนะคะทุกคน ไม่ให้เปิดชั้นบนเพราะกิจไม่ค่อยเปิดอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะแช่ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอแข็งนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ กิจก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ <laughs> ก็คือเราจะให้กิจเริ่มชิมขนมที่การลองทำนะคะ ทุกคนว่ารสชาติเนี่ยจะอร่อยไหมเพราะว่าการจะให้กิจเป็นลูกเอ้ยไม่ใช่เป็นลูกมือเป็นคนชิมว่า ขนมที่การทำอร่อยหรือเปล่ากิจอันนี้ที่การทำ นี่ แทนแทนนี่กิน นี่ ตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในตู้เย็นแบบ น่ากินมากเลยนะคะทุกคน นี่ อ่ะเอ้ยกิจ มานี่ก่อนเร็วแป๊บนึง คือว่าพี่การเนี่ยทำคลิป YouTube ไง แล้วแบบว่าทำวิธีการทำขนมช็อกบอลและกิจเป็นผู้ชิม
แล้วของอันนั้นมันจะ
แอบไปซื้อมาไง ก็จะทำแบบเซอร์ไพรส์กิจไงว่าแบบรสชาติมันน่ากินขนาดไหน
พ่ออยู่นอนไม่หลับเลยเดินโคตรเร็วเลยพี่กาย
อ่ะ
แล้วจะกินไงเนี่ย
ก็คือไม่กิจก็เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง กิจก็ค่อยๆหยิบแล้วเดี๋ยวพี่การหยิบให้ก่อนก็ได้ อุ้ย มันน่าจะหยิบยากอ่ะงั้นกิจแบบกัดทั้งคำเดี๋ยวแล้วให้ทุกคนได้ชมก่อน ว่าหน้าตาแบบ น่ากินมากทุกคน ไปดูเห็นไหม อันนี้คือกิจกินแค่ครึ่งเดียวพอนะเดี๋ยวพี่การกินคนละครึ่ง <laughs> เพราะน่ากินมากเลยอ่ะโอเคค่ะพร้อมอ่ะ <laughs> โอเคเริ่มอ่ะกิจ ชิมดีๆสิมันพี่การตั้งใจทำให้กินเลยนะเนี่ยขยับมากินใกล้ๆ ทำหน้าตาให้มันน่ากินกัด กัดเลย
แข็งโป๊ก
แข็งปกอะไร เร็วๆดีๆกัดเลย เป็นไงบ้าง เป็นไง อร่อยไหม ช็อกบอลจากไข่ไก่ ถุยมา การตั้งใจทำให้กินเลยนะเนี่ย ทุกคน ดูไข่ไก่ เยอะ ทุกคน ภารกิจวันนี้สำเร็จนะคะทุกคนเย้การแกล้งกินสำเร็จแล้วนะคะ เป็นไงรสชาติช็อกบอลของพี่การอร่อยไหม
รู้สึกก็อร่อยอยู่นะ
เฮ้ยแต่ข้างนอกมันแบบมันน่ากินมากเลยนะ เนี่ยพี่การแบบโบยแล้วแบบน่ากินเฮ้ยทุกคนมีผู้มาเยือน มีผู้มาเอ้ย มีผู้มาเล่นด้วย มีผู้มาเล่นด้วยนะคะทุกคนเซฮายก่อนฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ หนูชื่อไข่มุกนะคะทุกคน หนูเป็นสมาชิกใหม่นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้านะคะการอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับน้องไข่มุกนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปรอติดตามคลิปต่อไปนะคะทุกคนกิดมาเร็ว มาฝากติดตามช่องก่อน <laughs> นี่ไข่มุกเขามานั่งเล่นด้วยเห็นไหม
ถ้าใครชอบก็อย่าลืม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
แชร์กด Subscribe ใช่แล้วค่ะนี่เอ้ยเดี๋ยวทุกคนเราขอถามกิดก่อนว่ารสชาติแล้วก็ความรู้สึกเป็นยังไงปฏิกิริยากิดดูไปแล้วอะรสชาติ
ก็ตอนแรกมันก็จะแบบช็อกโกแลตใช่ไหมมีความอร่อยแล้วพอเข้าไปปุ๊บปึ๊กทีแรกนึกว่าแบบอุ๊ยไส้ลาวาว่ะพอมาดูที ไข่ไก่
ไก่อร่อยเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เย้